เอาละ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 เอาเฮ้ยแหลกมากเลยครับ เขาบอกว่าการสร้างรหัสใหม่เนี่ย มีโอกาสได้ไททันคาเมล่าแบบเลื่อย จริงดิไหนดูสิ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยไททันคาเมล่าแบบเลื่อย แต่เราไม่มีอะสิแต่รหัสหลักผมเตรียมไว้แล้วนะเฮ้ยเคยพูด เฮ้ย นายพูดเหรอเจ้าจักรยานมอเตอร์ไซค์ใช่ รหัสหลักของนายเตรียมหมดแล้วได้ไปดูตรงโพสต์ออฟฟิศสิ ได้เลย งั้นเหรอตื่นเต้นจังเลย ไหนดูสิเอ๊ะอะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้ทำจุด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  จริงด้วยรหัสจริงๆไม่ใช่รหัสหลักผมก็ โอ้ my god อู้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 แบบนี้ก็หวานหรู วันนี้เราจะมาทำ challenge ไม่เติมไม่ซื้อไม่ขอ เริ่มต้นใหม่ด้วย เช่น เริ่มต้นใหม่ด้วย ซอ UTC แบบเลื่อยโอเคงั้นเราจะไปเล่นกันเลย เขาบอกว่ารหัสใหม่เนี่ย มีดวงเยอะ ใช่ EP นี้น่าจะเล่นได้แค่ตอนเดียวนะ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูจุกๆเลย คลิปนี้สนับสนุนด้วยคนที่ผมจะลงคลิปนะครับเขาติดตามช่องผมด้วยโอ้ยดีใจสุดๆเลยเนี่ยผมเนี่ยโอ้ ดีใจมากเลย บอกเดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อเขาไว้ในคลิปที่จะลงนะ ใช่ทุกคนช่วยส่งตัวไปให้เขา การที่ส่งตัวไปให้เขาเท่ากับกำลังใจที่จะให้ผมทำคลิปเพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณของผม ใช่เขาเป็นผู้มีพระคุณของผมอะได้โปรดสแปมตัวทองตัวแดงไม่ให้เขาเลยนะครับ ถ้าคุณไม่สแปมไปผมจะเสียใจนะ จริงๆไม่จริงๆหลอกเล่นให้ตัวแดงกับตัวทองเข้าไปนะ หรือ จะให้เจมเข้าไปก็ได้หรือจะให้กล่องเข้าไปก็ได้ เนี่ยแหละ เขาเป็นผู้มีพระคุณของผม หวังว่าจะไหวนะ <laughs> เริ่มต้นมาก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ แต่พอวาง UTC เมื่อไหร่ปุ๊บหวานหมูอ่ะโหหวานหมูเลย ก็ไอตัวนั้นมันโหด โหด โหดไม่เท่าตัวอื่นๆเท่าไหร่ ตัวที่โหดกว่าก็โหดกว่า กว่าจะได้นะ ที่ผมฟาร์มได้เงินมาคือผมเปิดกล่องวาเลนไทน์แล้วพระเจ้าเห็นว่าผมจะเอาไปทำคลิป ใช่ผมจะเอาซาว UTC ไปทำคลิป แต่ผมไม่มีตัวเริ่มเกมที่ดีๆเลย พระเจ้าเห็นอย่างนั้นก็เลยให้ผมมีโชคเปิดได้คิวปิด ว้าว แต่คิวปิดเปอร์เซ็นต์เท่า legend อยู่แล้วนะ ทำไมคิดไม่ได้นะเรา เอาล่ะนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปชิวๆ รอแค่เงินพอที่จะวางเจ้า หมอตะลุยตรงติงนี่ เจ้าหมอตะลุยตุงติงตุงตังเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์อะร้าวใจมาก เสียงเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์อะคือแบบทำแบบเหมือนช่างมาข้างบ้านแล้วทำให้คุณไม่ได้หลับไม่ได้นอน ใช่ ถ้าจะเป็นยังไงถ้าผมเปิดเสียงดังขึ้นคงไม่ติด โอ้ติดลิขสิทธิ์โอ้โอ้ โอ้โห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  เงินใกล้ถึงแล้วล่ะ กำไรกำลังจะมา มาแล้ว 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 ตัวนี้มาแล้ว ง่ายขึ้นเลย ง่ายขึ้นเลย เสียง sound effect เลื่อยจริงเลยวะเนี่ย เนี่ยเหมือนหมูอ่ะ เหมือนหมู คนสับหมูอ่ะ ผมจะไม่เปิดเพจ ผมจะไม่เปิดเพจเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดเพจทีเดียวนู่น ผม เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยปิดไป นี่ผมไม่ได้เติมเลยนะ ผมศูนย์วินนะทุกคนผมศูนย์วินเอ๊ะ ผมศูนย์วินนะทุกคนไม่ได้เติม แต่มีหลายคลิปเลยที่ผมลงไปในวันนี้วันเดียว เดี๋ยวลองเปิด sound effect อีกทีนึง สับหมู สับหมู หมู เดี๋ยวปิดนี่ด้วย เปิดเสียงด้วยดีกว่า แม่ เอ้ามันนานจังเลย เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ใกล้แบบ ใกล้อะใกล้จะ เสร็จเว็บนี้แล้วครับตัดภาพแล้วนะ bye bye แต่ไม่ได้ bye bye สิตัดภาพ โอเคนะครับนี่คือด่านเว็บสุดท้ายของ Easy Mode แล้ว ตอนนี้ผมอัปเกรดถึงเวล 4มีปืนนี่แล้ว คิดว่าบอสนั่นจะสู้ผมได้ สู้ได้ ก็ easy บอสซุ่มก็เลยก็สู้ผมไม่ได้หรอก เกมนี้มันดังนะครับเกมนี้มันดังดีก็เลยลงคลิปโอ้ โอ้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 ชนะทันที งั้นก็คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ครับ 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 นะ ขอลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแน่นอน บายบายทุกคน บายบาย บายบาย บาย